สวัสดีครับผมลุงปู Just Do it ทำสวนเวลาว่างว่างเมื่อไหร่ก็มาทำสวนครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์ครับไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายมูลสุกรมูลไก่ซึ่งต้องผ่านกระบวนการหมักด้วยการย่อยสลายของจุลินทรีย์เพื่อจะได้ปลดปล่อยธาตุอาหารให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เป็นการนำปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลสัตว์มาใช้ได้อย่างถูกวิธี มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ไม่เกิดผลเสียที่ตามมานะครับเราไปทำการหมักกันเลยนะครับครับก่อนที่จะไปทำการหมักครับเดี๋ยวจะมาขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกครับจะเป็นมูลวัวครับ วัสดุหลักของเรานะฮะเราจะใช้มูลวัวแห้ง เพราะว่าสะดวกแก่การใช้งานเป็นที่นิยมนำมาใช้นะมีกลิ่นไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ ใช้ประมาณ2กระแป๋งนี้นะแล้วก็จะมี แกบดิบ นี้จะช่วยให้ วัสดุมีความโปร่งนะครับอากาศสามารถระบายได้ดีนะครับ ช่วยในการย่อยสลายของจุลินทรีย์ มาอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น ลำละเอียด ลำละเอียดก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ ช่วยให้จุลินทรีย์ขยายได้ดีแล้วก็ย่อยสลายได้ดีขึ้นนะแล้วก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตัวนี้จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการย่อยสลายนะยังช่วยตรึงไนโตรเจนไว้ในดินด้วย แล้วก็มีน้ำ ไว้ผสมกับจุลินทรีย์ครับน้ำหนึ่งบนรดน้ำนะครับ ใครที่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์จอปลวกจุลินทรีย์เอ็ม ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการหมักกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เทมูลวัวลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ค่อนข้างฝุ่นจะเยอะนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ใส่หน้ากากก่อน ตอนนี้เพื่อนๆระวังนะครับว่า ตอนนี้ฝุ่นมันจะเยอะมากเลยครับ เพราะมันเป็นขี้วัวแห้งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยก่อนขออนุญาตนะครับไปก็จะเป็น แกบดิบนะจะช่วยพยุงโครงสร้างของวัสดุนะครับ จะเป็นลำละเอียดนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยครับอันนี้ใช้ประมาณ1 โลนะฮะ อันนี้เราก็คลุกเคล้าเลยครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะตอนนี้เราจะมาเติมความชื้นนะครับ เราจะใช้ นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ปริมาณเข้มข้นเลยนะครับ หลายคน ครับเราจะค่อยๆเทนะฮะ เทให้ชุ่มเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับเปียกแฉะนะครับเอาชุ่มๆก่อน เราก็คลุกให้เข้ากัน ครับเมื่อวัสดุกับความชื้นเข้ากันได้ดีแล้ว เราทำการตรวจเช็คความชื้นโดยการ กำและบีบไม่มี น้ำไหลออกจากง่ามมือและวัสดุก็เป็นก้อนอย่างก็สามารถ ใช้ได้แล้วนะความชื้นพอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ตักใส่กระสอบครับเราจะหมักในกระสอบ กระสอบนี้ก็สามารถอากาศจะไหลผ่านเข้าไปได้ด้วยนะครับ ครับส่วนสาเหตุที่ต้องหมักก็เพราะว่า เรานำมูลสัตว์ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมัก นำไปใช้เลยนะครับ นำไปรองก้นหลุม มูลสัตว์ได้รับความชื้นจะเกิดกระบวนการหมักขึ้นใต้ดินนะครับเกิดความร้อนนะครับ จะส่งผลกระทบต่อรากพืชของเรานะ ทำให้ราก ได้รับความร้อน สาเหตุของโรคพืชต่างๆนะครับเช่นรากเน่าโคนเน่านะครับ และระหว่างกระบวนการหมักเขาจะดึงไนโตรเจนมาทำการหมักตัวเขาก่อนทำให้พืชของเราขาดธาตุอาหารนะเกิดอาการใบเหลืองและ ต้นแค่แกนไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับเราใส่กระสอบเลยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เหลือพื้นที่ด้านบนครับให้อากาศหมุนเวียนด้วยแค่นี้ครับ ทำการมัดปากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามัดปากครับก็ต้องมัดแน่นนะ แล้วก็นำไปวางในที่ร่ม ที่ไม่ถูกแสงแดดนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อย7 วันขึ้นไปนะ แล้ว ทุกวันเราก็มาทำการพลิกกระสอบเพื่อ ระบายความร้อนนะครับ ผ่านไป 2-3 วันก็จะเกิดความร้อนขึ้น อย่างนี้นะครับไปวางในที่ร่มที่ไม่ถูกแสงแดดนะ ครับและนี่ที่ลุงปูได้หมักก่อนหน้านี้นะครับ7 วันนะครับ ครับ2 กระสอบนี้ลุงปูได้หมักไว้นะครับล่วงหน้าไว้7 วัน ตอนนี้เขาก็ นุ่มๆร่วนซุยขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่า จับตูแล้วยังมีความร้อนขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะหมักต่ออีกหน่อยนะ ก็มันเย็นตัวเมื่อไหร่ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปหมักต่อนะครับตัวนี้ มันยังอุ่นๆอยู่ ครับก็เสร็จแล้วนะครับการทำปุ๋ยคอกหมักขอจบวิธีการทำปุ๋ยคอกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการ ทำคลิปดีๆและมีสาระดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ